วันนี้นะครับสสส.จะพาไปเยี่ยมเพื่อนบ้านชุมชนรอบๆ3ชุมชนของสสส.กันนะครับเขามีวิธีการอย่างไรใช้ชุมชนเป็นฐานในการดูแลสุขภาวะของชุมชนทั้งผู้สูงอายุและเด็กเยาวชนผมนัดเขาไว้แล้วครับไปเยี่ยมเพื่อนบ้านของเรากันครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
กินน้ำกินท่าก่อนมา
ทุกคนอยากเจอมีของดีให้ดูพร้อมหรือยัง
พวกเราชาวชุมชนบ้านมั่นคงสวนพลูช่วยกันดูแลคุณภาพชีวิตสูงวัยและเด็กในชุมชนจัดการอาหารเพิ่มกิจกรรมทางกายเพราะสังคมสูงวัยเป็นเรื่องใหญ่ของทุกคน
การพัฒนาเราก็แบ่งเป็นโซนของคณะกรรมการชุมชนผู้สูงอายุกลุ่มเปราะบางหรือเยาวชนเราต้องดูแลซึ่งกันและกันหมายความว่าคณะกรรมการต้องดูแลลูกบ้าน
ชุมชนเรามีความสามัคคีในด้าน กีฬาต้านภัยยาเสพติดดนตรีบำบัดมีความร่วมมือดีเข้มแข็งครับมีความสามัคคีครับ
บ้านเอื้ออาทรสวนภูครับเราจัดการสิ่งแวดล้อมจัดการขยะสร้างรายได้ให้ชุมชนครับควบคุมโรคติดต่อสูงวัย happy เด็กๆดีต่อใจชาวบ้านกดไลค์เลยครับ
มาเยี่ยมเพื่อนบ้านนะเราเห็นเลยครับว่าทั้งประธานชุมชนคณะกรรมการต่างๆมีความมุ่งมั่นคือจริงๆเนี่ยเขาไม่ต้องทำสิ่งนี้ก็ได้แต่เขาอยากทำเพื่อคนในชุมชนดูแลซึ่งกันและกัน ผมเดินไปนะครับเห็นคุณยายอายุ 86 โหดูแข็งแรงตอนแรกผมก็จูงมือกลัวยายหกล้มปรากฏว่ายายจูงผมเดินเร็วกว่าเราอีก ยายไม่กินมันยายกินแต่ผักยายมาออกกำลังกายทุกวันเลยยายเข้าร่วมกิจกรรมชุมชนทุกครั้ง ยายไม่มีเครียด อ๋อไม่มีเครียดไม่เครียดเลย สิ่งที่คุณยายทำเนี่ยเป็นเหมือนสิ่งเล็กๆก็ตามนะแต่มันสามารถขยายผลส่งต่อไปให้กับคนในชุมชน และเขามีความสุขจากการที่ดูแลซึ่งกันและกันแล้วส่งต่อความคิดความเชื่อให้กับคนในชุมชน ทั้งลูกหลานรุ่นใหม่ด้วยก็ตาม คนแต่ละบุคคลเวลาเขามีพฤติกรรมต่างๆตัวเขาอ่อนแอเขารู้สึกว่าเขาอาจจะแพ้ใจอาจจะทั้งกินเหล้าสูบบุหรี่น้ำหนักเกินหรือมีปัญหาต่างๆแต่พอรวมกลุ่มเป็นชุมชนแล้วจะมีความเข้มแข็งและเขาจะสามารถชักชวนกันไปในทิศทางที่ดีขึ้นได้ ความท้าทายของสสส.ก็คือว่าการที่ทำอย่างไรจะให้เกิดชุมชนเข้มแข็ง ที่มีเป้าหมายต่อสุขภาวะที่ยั่งยืนด้วยในเรื่องของสุขภาวะจำเป็นต้องมีทุกด้านครับทั้งเรื่องของการที่จะใช้ทรัพยากรอย่างยั่งยืน ไม่ส่งผลที่ไป ทำลายต่อสิ่งแวดล้อมด้วยถ้าชุมชนต่างๆเขาสามารถที่จะมีสุขภาวะที่ดี เขาก็สามารถที่จะส่งต่อบอกต่อไปกับชุมชนรอบๆและเขาก็จะสร้างแรงบันดาลใจให้กับชุมชนอื่นๆก็คิดว่า3ชุมชนนี้นะครับสามารถจะเป็นโมเดลต้นแบบได้เริ่มต้นจากการที่เขามีวิกฤตร่วมกัน แล้วเขาก็ฟื้นฟูดูแลและรวมกลุ่มกันแก้ปัญหา เดี๋ยวมาหาอีกนะมาร่วมสร้างชุมชนสุขภาพดีด้วยกันเย้3ชุมชนที่เราไปดูกันมามีความน่ารักคึกคักอย่างมีสุขภาวะที่ดีสสส.ยืนยันที่จะสนับสนุนชุมชนให้มีความเข้มแข็งอย่างยั่งยืนต่อไปครับ
สารสามัคคี สามชุม สุขภาพดี เย้